สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมากินบะหมี่ที่นำเข้ามาจากจีน เมนูนี้คือเส้นหมี่โบราณนะครับ กลิ่นหม่าล่าขึ้นมานิดนึง ผมว่าผมพยายามบอกให้เขาเบาเรื่องความเผ็ดสามารถแจ้งความเผ็ดได้ว่าอยากได้เท่าไหร่ ถ้าใครสนใจมากินอยู่ชั้น 4 คือพูดง่ายๆถ้าเดินจากสยามพารากอน ขึ้นมาเดินเลื่อนมา ตรงขึ้นมาชั้น 3 ปุ๊บจะขึ้นชั้น 4 ปุ๊บนี่ ร้านอยู่ขวามือนะครับ อย่าหลงเหมือนผมนะครับ ผมหลงมาหลายวันหลายรอบแล้วแล้วนี่ผมกินกับน้ำบ๊วยนะครับจริงๆเขามีเซตกินกับโรตีในราคา 199 แต่เป็นตัว เนื้อวัวเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเราผมจะมาจัดให้ ดูอีกคลิปนึงนะครับ วันนี้ผมขอลองชิมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ต่อไปในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ด้วยให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ